พระสมเด็จบางขุนพรหมสร้างจำนวนมากหลากหลายแม่พิมพ์ สมเด็จพระพุทธจารย์โตมาร่วมปลุกเสก เสร็จแล้วนำไปบรรจุกรุในองค์พระเจดีย์ใหญ่ พระสมเด็จตอนสร้างถอดพิมพ์มาสวย แต่เมื่อถูกความร้อน ความชื้น อาจจะบิดเบี้ยวโค้งงอ ถ้าเป็นพระกรุเก่า สภาพพระสวย ผิวพรรณพระเดิมๆ คมชัดลึก พิมพ์พระด้านหน้าสมบูรณ์ องค์พระมีรายละเอียดครบถ้วน เส้นสายในพิมพ์ชัดเจน เนื้อมวลสารแก่ปูน นุ่มแกร่งมีแสงเงา บอกถึงอายุความเก่า ผิวพรรณแห้งสนิท ด้านหลังเป็นธรรมชาติ มีคราบกรุปรากฏอยู่ตามพื้นผิวพระ ทำให้ง่ายต่อการพิจารณา บอกความเป็นพระกรุเก่าได้ชัดเจน